ห้าคนดีว่าอย่างว่า ใช้คนชีกหนูยาได้ เราตั้งราชการก็ชีกหนูยา ไม่ชีกหนูยาเลยชีกหนูยาขึ้นพึ่งกัน ถ้าไม่ชีกหนูยาไม่ชีกก็ไม่ขึ้นแล้วเราก็ควบคุม พระยาจะบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่า สัตว์ปีกก็ไม่ขึ้นไม่ต่ำแล้ว ไม่ต่ำลาย เขาวุ่นกันเลยกับน้องน้องทำงานอำเภอน้องชี้แกได้โอ้จริง ได้ได้ได้แบ่งกันเพื่อ น้องขึ้นจริงน้องน้องชี้จริงเดียวแต่ว่าน้องไม่ใช่ขึ้นรถนะไอ้ยังโบชี้เออโบยขึ้นลุยแหละ ชี้ตังมาได้ ได้ได้แบ่งกันเพื่อที่ก็ทำทำกันหน้ามันได้คนชี้ แล้วคนขึ้นได้ไรคนขึ้นน้องต่อใจรังลบ แต่ไม่เอามั่งก็นำเอาเนี่ยติดติดรังติดใจไปนั่นเนี่ย แต่มันกี้มันนะกี้เกิดที่รังงานของเกิดของมันกัน โตตกลงกัน ลงแล้วกูได้บริษัทขึ้นพึ่งอินเตอร์เทนเมนต์ มึงแลใจตัวนี้ปรับนี่เป็นปลือมั่งกู ทำมึงแลแล้วชมกันไหมปรับนี่กูนึกเจ้าข้องโอมมากกลายไปห้าสัตวแพทย์แหม แต่เรามันไม่ใช่มา เออมันไม่ใช่คน รู้เลยมันยิบตาเลยกันเดี๋ยวใจคอยไอ้โต เหี่ยวกันนะนะไหวยิบตาบาดหลวง เหี่ยวกันไอ้เปรตกูมาเอามาพี่เออกับมึง แม่ไม่ใช่กูเอามึงกูเอาโบยิงนู่น กูก็ไม่เอา น่าอย่าบูสิ มันมึงถ้ากูเอาไปได้ก็ได้เอาเลยที่ไปไปนั่น อ๋อ โลเปียไรกันแล้ว เฮ้ย มานี่ เอาลบไปแต่แก้วกล้อง จอย อยู่อยู่ในใจฮะปอบอ้าว โอ้เที่ยวทำปีไรกันไหมเนี่ยกูก็ใจเอาแล้ว บ้าตั้งปี ถ้าเดินทางต่อไปเชื่อกรดจะเหม็น เพราะในป่าแห่งนี้สัตว์ร้ายเยอะกับเราเล่โรป่า ถ้าว่าแจ้งเดชไม่ต้องลงในป่าได้แล้วแสดงว่าสัตว์ร้ายมาก หน่วยโรโร ทีนี้เชื่อจริง กระทิงกันไม่กลัว จริงก็ไม่กลัวกลัวแรด แรดกลัวได้กลัวได้กระทิง เห็บก็น่ากลัว อะไรนะพี่หนุ่ยเห็บ ใจน่ากลัวเห็บอ้าวไอ้เจ๋งไม่รู้เห็บในในตีน่ากลัว จริงกูที่ได้เที่ยคนได้นอนโรงพยาบาลวันก่อนเพราะเห็บ เห็บครบนอนโรงพยาบาลเออ แปลว่าตัดยางทวนยางถึงดูแลเห็บลมหมาก ทีนี้ให้เมียให้เห็บให้กลางคืนตามเกียงปองก็ อยู่กองที่ให้เมียให้เห็บให้ ข้ากูหนุ่งผ้าจุบแล้วนอนหาก้าเมียป้าเกียงไปตรองก็ว่างก้า แควกไปแควกมาก็จองกันดิ พอจองกินเนื้อเตะปะนั้น เมียยกมือยกก้อยเอามือยกก้อยกำไว้ปะเนี่ย แล้วเกียงไปตั้งหน้ามือปลากว่ากำก้อยปลาตายแควกห้าเอฟ เกียงปองตั้งไว้หลัง แล้วพอพอเอฟมันลืมดิ รอยตึกเอฟแล้วเทเด็ดกับมือน้อย วางมือกำก้อยนัวมาเด็ดเอฟ เปลี่ยหยัดแหม่มตุบลงบนป่วยเกียง นอนโรงพยาบาลกู แต่เดี๋ยวปรำก้องบนนั่นนะนุ่น